สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับบอมใน Image Head Channel นะครับ <laughs> โอ้ยเสียงแหบเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาเจอกันแล้วนะ ก็หลังจากเป็นโควิดมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เชื้อหายหมดแล้วนะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ เป็น Batman นะครับ The Batman นั่นเอง เป็นอ่า The Batman นะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยที่โรเบิร์ตแพตตินสันนะครับ เป็นอ่านักแสดงนำนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นงานของ McFarlane Toys นะครับ ซึ่งตอนนี้ McFarlane Toys ก็มีตัวแทนจำหน่ายในในประเทศไทยแล้วนะ ที่แบบว่าวางขายตาม shelf ในเซ็นทรัลในห้างใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็มีมาแล้วนะครับอ่ะตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่งาน action figure แต่อย่างใดนะครับ เห็นกล่องใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ก็คือเป็นอ่าออกแนว statue นะครับ หรือว่าคนไทยเรียกว่า statue ใช่ไหม <laughs> นี่ตรงนี้มันเขียนไว้อยู่เนี่ย statue นะครับก็แปลว่า งานปั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสเกลอ่าหนึ่งฟุตเลยทีเดียวครับก็ประมาณ สามสิบ เซนนะสิบสอง นิ้วนะครับ ก็เท่า หนึ่ง ไม้บรรทัดนะครับ ตัวนี้ก็คือจะพิเศษที่ตัวขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าจะ ไม่สามารถขยับได้ก็คือจะไม่ใช่ action figure นะครับ ไม่ใช่ มีข้อต่อมีจุดมีจุดขยับเหมือนตัวที่ออกมานะไอลายลายที่ออกมาก็จะมีเหมือนจะมี Riddler มี Catwoman เลยใช่ไหมสามตัวใช่ไหมครับ ที่เป็นหนึ่งต่อสิบสอง action figure นะเออ McFarlane น่าจะเป็นหนึ่งต่อสิบนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่ะรอบๆกล่องนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งราคาตัวนี้มันถูกมากก็แค่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้นะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะนะฮะแต่ว่าในขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่านี้ให้ดูรอบๆกล่องก่อน ก็เขียนว่า ดี ซี Universe นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ใหม่ โลโก้ใหม่ของหนังเนี่ย The Batman สีแดงตรงนี้นะฮะ อ่ะ ด้านล่างก็แบบนี้ นะครับ เป็นล็อตนำเข้านะ เนี่ยล็อตนำเข้า ก็เพิ่ง pre มาแล้วก็เพิ่งได้มาประมาณ สิ้นเดือนเมษาที่ผ่านมานี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยนะครับ อ่ะ โอเค มาดูกันแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่งนี่นะครับ ข้อความ อันนี้เหมือนจะเป็นภาษา อ่า อะไรเงี้ย สเปนอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะฮะ ให้ดูใกล้ๆอีกทีเนาะ นี่แบบนี้นะครับ The Batman ด้านหลังก็มันมีฐานมาให้ด้วยนะตัวเนี้ย ที่ผมเลือกซื้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้อยากเล่นสเกลใหญ่ๆแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยว แกะเลยดีกว่า เพราะว่า reflect ค่อนข้างเยอะ ก็ยังถ่ายแบบคนเดียวอยู่นะ ไม่มีผู้ช่วย อาจจะมีหลุดโฟกัสบ้างนะครับ แล้วตัวนี้มันกล่องมันใหญ่ด้วย เออ นี่ตรงนี้มี ที่ที่ให้สอดนิ้วด้วยนะ จะได้ล้วงง่ายๆใช่ไหม ใหญ่มาก เออเนี่ยความเซ็งของตัวเนี้ยของ McFarlane เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย เนี่ย มันต้องกรีดอะถึงจะเอาออกมาได้เนี่ยอย่างการ์ดเนี่ยโหหมดสิทธิ์เลยนะครับต้องกรีด ถึงจะเอาออกมาได้นะพวกฐานพวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยว ค่อยมาดูกันละอ่ะพวกอ่าตรง background ข้างหลังก็เป็นรูปเกี่ยวกับ comic แบทแมนต่างๆนะครับสีฟ้าเนี่ยด้านหลังที่เราเห็น โอเคตรงนี้ข้ามไปก่อน เรามาดูที่รายละเอียดของ เจ้าตัวโมเดลดีกว่า อ่ะ มีเอ็นยึดมาอีกแล้ว เดี๋ยว ต้องตัดออกก่อนใช่ไหมโอ้ใหญ่มากนะเนี่ยดูดิผ้าคลุมในเงาวับเลย โอเคออกมาแล้วหยิบได้เลยไม่ต้องกลัวหักเพราะว่า มันเป็น พี วี ซี มันไม่ได้เป็นเรซินนะครับ นี่ใหญ่มาก จริงโคตรใหญ่อะ สเกลเท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบเซนเป๊ะไหมเนี่ยลองลองวัดหน่อยนะขอลองวัดกับกระดานหน่อย อ่ะเอาให้เป๊ะๆเลยแล้วกันนะ ไม่ถึงดีนะเนี่ยเอาจริง ถ้ารวมหูก็อาจจะถึงอะนิดนึงเกือบเกือบถึงเกือบเกือบถึงสามสิบเซนอาจจะไม่เป๊ะมากนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ นี่ นี่ครับหน้าตา ไฟก็สว่างสว่างจังเลย มาของบรูซเวย์นเวอร์ชันโรเบิร์ตแพตตินสันนะครับก็เท่เอาเรื่องเลยทีเดียวชุดเนี่ยบอกเลยว่าเท่มาก นะชุดจะเท่มาก ตาดูตาจะเป็นเงาไฟไฟจริงๆมันเป็นสีดำนะตรงในตา มันเป็นเงาสะท้อนเฉยๆอ่ะโอเคมาดูกันที่ตรงหน้าอกบ้างตรงชุดเป็นไง body เท่มากในหนังมันกดออกมาแล้วเป็นแบบแบตเตอแรงได้ตรงเนี้ย แต่ดูอันใหญ่เหมือนกันนะ นี่แล้วในมือก็ถืออ่าแบตเตอแรงอยู่ด้วยนะครับนี่ ครับเป็นไง costume เท่มากเกาะหัวไหล่นะครับแขน ตรงนี้อาจจะมีตรงสีพาดพาดได้บ้างก็อาจจะเป็นแบบให้ดูว่าเป็น damage ไงใช้งานมาแล้วนะครับนี่ สองข้าง นะเนี่ย <laughs> มีอันที่ไม่ได้ลงสีด้วยนะ สีแบบเงินเงินอะ ด้านหลัง ดูการทำแบบ ริ้วของผ้าผ้าคลุมอันนี้เป็นเหมือนยางนะครับเป็นเหมือนยางแต่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะเนี่ยหนักใช้ได้เลย เนี่ย อ่ะเห็นไหมแต่ว่าสีสวยนะขึ้นเงาดิ ให้ดูเหมือนแบบ อัศวินรัตติกาลนะฮะ แล้วก็ด้านหลังอ่ะให้ดูด้านหลัง อึ๊บ เป็นไง ชุด เท่มากพูดจริง กางเกงมันออกเหมือนสีเขียวขี้ม้านิดนึงนะแถวเนี้ยเนี่ยดูดีๆตรงนี้กับตรงนี้มันเหมือนคนละสีกันอะ ในกล้องจะเห็นบ้างไหมนะไม่แน่ใจเออเนี่ยถ้าส่องกระแสงก็จะจะขึ้นนิดนึงนะจะเป็นเหมือนสีเขียวขี้ม้าครับ แล้วตรงเกราะเนี่ยเป็นสีดำ นะ แล้วก็มีพวกซองกระเป๋าเอาไว้ใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับอ่ะใต้รองเท้าก็มีรูให้ใส่ เอาไว้ใส่กับตรงฐานนั่นเอง มาดูด้านหน้ากันต่อดีกว่า โอ้ถือนานๆนี้มือเดียวเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็อ่ะดูตรงช่วงช่วงท้องช่วงเอวนะครับมีอะไรด้วยเหมือนเป็นรอย คราบน้ำมันเงาๆเป็นตำหนิเล็กน้อย นี่นะครับเป็นอันนี้เป็นปืนที่ไว้แบบปะไต่หลังคาปืนสลิงนะครับเพราะแบทแมนไม่ได้ฆ่าคนอยู่แล้วอันนี้นี่น่าจะเป็นตัวตะขอเกี่ยวที่เอาไว้เกี่ยวแล้วก็ ดึงสลิงขึ้นไป อ่าชุดนะครับเกราะหัวเข่าเกราะหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีฉากที่ถ้าใครเคยดูแล้วแบบที่มันมืดแล้วโดนปืนกลถล่มยิงแล้วแบบยิงไม่เข้าอะนะก็ถือว่าเท่เดียวแต่ถ้าเกิดทำไมเขาไม่ยิงตรงตรงนี้วะ <laughs> ตรงตรงนี้คือตายไปแล้วใช่ปะ เนี่ย เพราะว่าเกาะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยตรงเป้าก็เหมือนแบบมันไม่ได้มีเกราะเห็นป่ะมันเป็นกางเกงอะ เพราะว่าเราดูในหนังเราไม่รู้ว่าชุดรายละเอียดมันขนาดไหนใช่ปะล่ะถ้าเกิดเรามาจับเอ่อตัวโมเดลจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมดูในหนังมันมืดมากอะ ถ้าเรายืนเฉยๆน่าจะยืนไม่ได้นะตัวเนี้ย ลองยืนเห็นไหมครับน่าจะยืนไม่อยู่เฮ้ยยืนอยู่เฮ้ยเออยืนอยู่ยืนอยู่ แต่ก็ ค่อนข้างยากอะ เอาเมื่อกี้ที่มาอยู่วะ <laughs> แต่ว่าตรงปลายเท้าข้างซ้ายมันเปิดขึ้นมาไงเอาไว้เหยียบแบบฐานอะก็ต้องน่าจะต้องใช้ฐานอย่างเดียวนะครับถ้าไม่มีฐานก็คิดว่าตั้งโชว์ไม่ได้นะ อ่าเนี่ยอยู่อยู่เฉยเลยเอาเอละเอละเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวของฐานนะครับก็มันอยู่ในในนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกมาเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวแกะมาให้ดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะก็เอาออกมาเรียบร้อยนะครับนี่โดยที่ กรอบพลาสติกยังอยู่ดีนะก็ใช้เทคนิคที่เคยสอนไปแล้วนะครับในคลิป ก่อนหน้านี้ไหมเออลองไปหาดูนะครับคลิปการแกะกล่องวินเทจนะก็เป็นเทคนิคการนอนใบคัตเตอร์แล้วก็กรีดแค่บางช่วงแล้วก็ เอาออกมานั่นเองนะครับอ่ะโอเคมาดูกันที่รายละเอียดของตัว ฐานกันบ้างนี่นะฮะฐานทำออกมาอารมณ์ให้เหมือนแบบ เป็นอิฐอะเป็นอิฐสีสีเทาแล้วก็ซ้อนๆกันแต่ว่าไม่ได้ลงเงาลงอะไรมากมายนะให้ให้ดูว่า texture พื้นผิวมันเป็นโอเคเป็นอิฐเป็นหลังคาหรือเป็นดาดฟ้าหรือเป็นพื้นที่ไหนสักที่อ่ะ มันไม่มันไม่ดูเหมือนว่าเป็นเป็นดาดฟ้า ตรงนี้มันควรจะเป็นหัวกากอยสักนิดนึงนะ ถ้าแบบเพิ่มราคาให้เราหน่อยก็ได้หรืออะไรเงี้ยคือมันจะได้ดูว่าเป็นยอดตึกเข้าใจไหมอารมณ์แบบเออเป็นหัวกากอยเป็นตัวอะไรก็ได้เป็นอินทรีเป็นเหยี่ยวเป็นอะไรเงี้ยให้มันดูเป็นมุมตึกอ่ะอันนี้มันดูเหมือนแบบเป็นตึกยุคกลางอ่ะเป็นตึกของยุคปราสาทหินที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเห็นไหมมันเป็นทรงอิฐอ่ะ นี่ แล้วก็จะมีเดือยขึ้นมาตรงนี้กับตรงนี้นะครับสองอัน คิดว่าน่าจะให้หันหน้ามาทางนี้เนาะส่วนข้างล่างก็ เป็นแบบนี้ นะเหมือนถาดบราวนี่เลยวะ <laughs> นะครับโอเคค่อนข้างมีน้ำหนักนะน้ำหนักเยอะอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด อ่ะก็เขียนว่าแบทแมน กับ The Batman ข้างล่าง นะครับก็มีการจัดฉากเงาให้เหมือนว่าอยู่บนในเมืองข้างหลังเหมือนจะเป็นอารมณ์แบบไฟแดงๆเหมือนแบบไฟเสาสัญญาณอากาศอะไรอย่างนี้นะอยู่ในเมืองอยู่ในอะไรแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็มี Data File นะครับ Real Name Bruce Wayne นะบอก รายละเอียดของตัวโอ้ย โอเค รายละเอียดของตัวละครนั้นๆนะ โอเค ตรงนี้ข้ามไป มา แล้วเราลองมา ประกอบเข้ากับตรงแท่นฉากหน่อย ตรงฐานหน่อย คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เดือยมันยาวมากเลยนะ เพื่อนๆ ดูดิดิ มันดูยาวมากอะ อ่ะ ได้แล้ว จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ดูดีๆ มันมีรอยเท้าด้วยนะ ข้างข้างข้างขวา เท้าหลังอะ ตรงพื้นมันจะมีขอบแบบอย่างเงี้ย ให้เป็นรอยเท้าปั๊มลงไปนิดนึงอะ อ่ะ พอเรามาแล้วก็อยู่ สภาพประมาณนี้ ก็มีความงนเงนนิดนึง นะครับ มันโยกได้อะมันก็ไม่นิ่งสักเท่าไหร่ แต่ถือว่าโอเคครับโดยรวม ในราคาพันสามอะมันมันโอเค นะฮะเนี่ยนะ อ๋อ มันอาจจะรวมฐานเนาะที่ตีไปว่าสามสิบเซนอะผมคิดว่าน่าจะรวมฐาน นะครับ ถึงจะตีว่าเป็นสามสิบเซน อืม เออดูแล้วเวลากระดิกกระดิกแล้วผ้าคลุมมันเขย่าได้นะ ใช้ได้นะเอาจริง สวยคุ้มราคาผมบอกเลยตัวเนี้ย ถ้าใครไม่ชอบแบบ action อะเก็บอันเนี้ยราคาเท่าตัว action เอ้ยแพงกว่าหน่อยประมาณสักสามร้อยได้มั้ง เนี่ยคุ้มผมบอกเลยคุ้ม เราได้ขนาดที่ใหญ่ มันอารมณ์แบบว่าเป็นงานปั้นย่อมๆอะนะครับ แต่ผลงานดีมากๆนะครับ รายละเอียดค่อนข้างดีเลยทีเดียว อ่ะโอเค เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วกันว่าประมาณไหนเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ถือว่ารีวิวให้แบบครอบคลุมนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองวางแล้วก็ ชั่งน้ำหนักดูสักหน่อย อ่ะศูนย์แล้วนะนี่เลขศูนย์นะในในกล้องไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า โอเค ผมจะวางแบบทั้งนี้เลยนะ ทั้งฐานเลย อยู่ที่ เก้าร้อยสิบแปด กรัมนะครับ ก็ประมาณ เก้า ขีด เกือบเกือบหนึ่งโลอ่ะ เออ น้ำหนักเยอะเลยทีเดียวนะครับ เกือบหนึ่งโลนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวผมวัดแบบขนาดฐานแบบ อ่า คูณทุกด้านให้แล้วกัน ใช้ใช้ตารางลองตัดนั่นแหละ มันมีหน่วยเป็นเซนติเมตรอยู่แล้ว อ่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบ สอง คูณ คูณเท่าไหร่อ่ะ สิบสอง นะครับ คูณ สิบเจ็ด เลยเหรอ อืม ประมาณ สิบสอง คูณ สิบเจ็ด อ่ะ ตรง ตรงฐานนี้นะ หมายถึงฐานเนี่ย นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ จุใจนะครับสำหรับเจ้า Batman Statue ตัวนี้นะครับ Statue ไง Statue นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นงานจากค่าย McFarlane Toys นะครับ งานปั้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปให้ดูกันหลายๆมุมนะครับ รายละเอียดของเจ้าตัวนี้แล้วก็มาสรุปคลิปกันเลยนะครับ การรีวิวไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Batman นะครับจาก The Batman นะครับเวอร์ชันโรเบิร์ตแพตตินสันนะครับที่เพิ่งเข้าฉายกันไปในโรงภาพยนตร์ ซึ่งตอนนี้ก็ลงใน เอช บี โอ Go แล้วนะฮะตัวนี้ก็เป็นงานจากค่าย McFarlane Toys นะครับเป็นงาน Statue นะครับหรือว่างานปั้นนะครับสเกล สามสิบ เซนหรือว่า สิบสอง นิ้วนั่นเองนะครับองค์ประกอบโดยรวมของตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอเคมากๆนะครับลงตัวสุดๆใครที่ชอบงานที่สเกลใหญ่ๆแบบนี้นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แนะนำมากๆเน้นเลยนะว่ามากๆผมชอบมากสวยในราคาที่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย rate น่าจะอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับซึ่งราคาขึ้นห้างไม่รู้เท่าไหร่อันนี้เป็นราคาที่ pre-order มานะ บอกเลยว่ากับราคานี้โคตรคุ้ม ตัวโคตรใหญ่แบบใหญ่มากนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยไม่แพ้ไอตัวแบบหนึ่งต่อสิบเลยไอตัว action figure เนี่ย ตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ย ราคาไล่ๆกันต่างกันแค่สองสามร้อยกับได้ตัวเท่านี้แต่ก็อย่างที่อย่างที่บอกนะครับว่าใครชอบแบบไหนก็ต้องแบบนั้นเพราะว่าตัวนี้มันเซตท่าไม่ได้เอาไปเล่นไม่ได้นะเอาไปดัดดัดแปลงเอาไปขี่มอเตอร์ไซค์เอาไปโพสท่าสวยๆไม่ได้ท่ามัน fix มาเลยว่าเป็นท่าแบบยืนอยู่บนมุมตึกหรือแบบบน อะไรสักอย่างอะ <laughs> นะครับแล้วก็ท่าทางที่แบบ ถือแบตเตอร์แรงอะไรเงี้ยก็ท่าประจำของแบทแมนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ปีกนะฮะผ้าคลุมเนี่ยใช้คำว่าผ้าคลุมสวยมากนะ รายละเอียดเนี่ย detail แบบดีไปเลยเงามากนะครับถ้าเล่นกับเอาเอาแสงมาเซตหน่อยแล้วก็จัดท่าสวยๆมันขึ้นเงาไงแล้วแบบตรงนี้มันก็เงามันผมคิดว่ามันน่าจะสวยแล้ว ไอ้ตรงหูตรงอะไรอย่างเงี้ยชุดมันทำให้เหมือนแบบหนังเป็นหนังเย็บขึ้นมาเหมือนกับในหนังเลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ผมถูกใจมากให้ไปเลยสิบเต็มสิบ กับเทียบกับเทียบกับราคานะกับสเกลแบบนี้แล้วก็คุณภาพงานแบบนี้เอาไปเลยสิบคะแนนนะครับต้องบอกเลยว่าชอบมากตัวนี้ชอบมากแนะนำเลยใครที่ชอบแบทแมนนะครับตัวนี้ไม่ควรพลาดแต่ประการใดนะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้คิดว่าในห้างน่าจะเข้ากันเร็วๆนี้แหละนะครับถ้าใครพีไม่ทันนะก็ลองหากันในห้างสรรพสินค้าอาจจะน่าจะมีมาขายแล้วนะครับอ่ะโอเคยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง Image Channel กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับว่า อ่าเป็นกำลังใจให้ให้ผมเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับยอดวิวนี่น้อยมาก <laughs> ลงคลิปสม่ำเสมอนะครับ สามสี่ วันลงทีนึงแต่ว่ายอดคลิปก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะฮะ <laughs> ก็หวังให้เพื่อนๆช่วยกันกดซับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับตรงไหนที่ไม่ดีก็เข้ามา เสนอความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกันมากขึ้นนะครับมีเพจใน Facebook ชื่อว่า Image Channel เหมือนกันโลโก้เดียวกับช่องเลยนะครับเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเล่นของสะสมหรือว่าภาพยนตร์หรือว่าอะไรต่างๆที่เราชอบนะเข้ามาคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากอีกเพจหนึ่งนะครับทิ้งท้ายเพจ Image Store นะครับก็อยู่ใน Facebook เช่นเดียวกันเป็นเพจที่ผมจะลงขายโมเดลนะครับมือหนึ่งมือสองนะแล้วแต่ว่าได้ของแบบไหนมาหรือว่าบางทีรีวิวอย่างเงี้ยเสร็จผมก็อาจจะไปลงขายในเพจตัวไหนที่ผมไม่ได้เก็บนะครับผมก็จะไปปล่อยต่อในเพจเพจนี้รับรองว่าราคา ถูกใจนักสะสมมือใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ I am Batman.